ขอไม่ทีมสองขอไม่เจอโปร โอ้โหแล้วกูเกิดช้ากว่าเพื่อนเลย เพราะอัดคลิปหรือเปล่า ผมแหลก หรือยังไง โอ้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 ย เอฟ พี เอส ตกด้วย พี่เอาไงพี่ว่าไงพี่ว่าไงพี่จะบอกว่า เพื่อนบวกว่ะ เพื่อนเปิดหนึ่ง โอ้ผมแหลกมากเลยวะ ห้าสิบห้า เอฟ พี เอส อะ บ้าจัด เอาเรื่อง ไม่ mark location เฮ้ย ยิงมันไม่ตายเลยทุกคน เฮ้ย on me on me help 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 บันไลละ ยิงตายตัวเดียว เฮ้ย number number three number three careful on me one guys แม่งไม่มีใคร careful เลยสงสัยแม่งไม่ได้ไม่รู้เรื่องอ่ะ ผม ping หรือว่าอะไรวะที่แบบ กูจะยิงมันตายอ่ะ แม็กหนึ่งอ่ะมันจะ เวอร์ ผมว่ามันอ้อมผมแน่เลย คือตอนนี้เกมนี้คือมันต้องเล่นงี้จริงครับ เดี๋ยวว่าผมติ่มเลย เรียกว่าแท็กติกเดี๋ยว คือตอนนี้ผมเล่นกับคนจีน คนจีนไม่รู้เรื่องอะถ้าเล่นกับคนไทยเออแบบน่าจะแบบอ้อมนั่นอ้อมนี่ได้ดูดิ คนหนึ่งไปตายนี่ คนหนึ่งอยู่นี่ คนหนึ่งอยู่นี่ คือแล้วให้ผมทำไงเนี่ย เมื่อมันตายระเบิดตัวเองหรือเปล่า เพื่อนเราระแวงสุดเลย เฮ้ย หน้ากูหรือเปล่า อะไรแป๊บๆชัด มันตายไหม ผมไม่ทราบ One guy in front of me.
Okay.
เชี่ยชีวิตเกือบหาไม่ครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันตายไหม ต้องอ้อมดู ผมว่ามันตายนะ อ่าแล้วหลังมันมา เพื่อนเมื่อไหร่จะมาวะ เฮ้ย Where are you? Enemy in front of you? Hello?
No, no, no.
Are you okay?
I am a sleeper.
โอ้มันตายครับทุกคน เจอกินเนตผมไป <laughs> กลายเป็นผักเลย แสนหนึ่งแสนเจ็ด ว้าวว้าวว้าว ระเบิดมันเยอะดีเนาะ น้องชาย โอ้ บ้านะ ทอง เหี้ยอะไร คือบอกลาย เอ็ม โฟร์ ได้เลยอะ เอ็ม โฟร์ ขยะเลยครับ เชี่ยนี่ไม่เอาแม็กมาด้วย มึงบ้าวะ ว่าดีว่ะน้อง ไม่เอาแม็กมา
Standing right there.
นี่ go right
Don't blame me! You did this to yourself! Yes, to cool.
คือเนี่ย ถ้าคนโผล่มาคือให้ผมมีโอกาสได้หันสวนเงี้ย ที่ไม่ใช่ที่มันแบบ jump scare กันนะ ดักยิงกันนะ ผมมั่นใจนะคือแบบ กะโหลกมือเป็นของกูแน่นอนอะ ไล่ไปครับ ชิวๆเกมเนี้ย ไม่ต้องวิ่ง stamina มันสำคัญ เวลาเจอคน แต่เหนือสิ่ง เพราะพี่ไม่ยิงอ่ะ แต่เหนือสิ่งใดคือถ้าไม่มี ไม่มียาแก้ปวด แต่มี stamina ก็เท่านั้นนะ วิ่งไม่ได้ ตอนนี้คือผมยาแก้ปวดหมดแล้ว painkiller หอบหอบ วะหอบ เก็บ airdrop ก่อนไหม ฉลองชัยหน่อย ไหนก็ stamina ไม่มี ไปสบาย airdrop ได้อะไรเอ่ย อู้ คน ว้าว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  thank you thank you คืออะไรอ่ะ ล้านห้า what a fucking big โอ้โห สุดยอด